มีข่าวออกมาเตือนภัยคุณผู้ชมและช่วยกันบอกต่อนะครับเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปตรวจสอบแก้ไขแล้วก็ปกปกป้องระบบนะครับไม่งั้นเงินในบัญชีของคุณผู้ชมเนี่ยคือมันจะโดนดูดหายไปเลย ในขณะที่กำลังวางชาร์จแบตเอาไว้เฉยๆโดยที่เราไม่ได้ไปทำอะไรนะครับผมย้ำนะข่าวนี้เนี่ยประชาชนไม่ได้ทำอะไรเราก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วนะครับแต่เงินมันถูกดูดมันถูกโอนออกไปนอกบัญชีเนี่ยได้อย่างไรช่วยกันบอกต่อช่วยกันเรียกร้องครับเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดี๋ยวมาฟังนะฮะไม่ว่าจะเป็นธนาคารไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือตำรวจไซเบอร์กระทรวง ดี อี เอส อะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับต้องหัดทำงานเชิงรุกแล้ว เพราะอุทาหรณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นกับหนุ่มคนหนึ่งครับเขาไปแจ้งความแล้วนะเขาไม่ได้กูเรื่องไง เขาออกมาประกาศเลยนะฮะว่าอยู่ๆเงินเขาหายออกไปเนี่ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยหกสิบ บาทและเขายืนยันนะเขาเป็นคนที่ระมัดระวังตัวเองไม่กดลิงก์ไม่กดแอปไม่เข้าไลน์ไม่รับเบอร์แปลกไม่ทำอะไรทั้งนั้นเขาบอกว่าไอ้น่าสนใจนะมือถือเนี้ยเอาไว้เล่นเกมอย่างเดียวเขาใช้ชื่อว่าเกมเลยเนี่ย อาร์ โอ วี นะ อาร์ โอ วี เนี่ยเขาให้ดูเลยอ่ะผมให้ดูข่าวนะจากข่าวเนี่ยสลิปของเขาเนี่ย อ่ะอยู่ๆก็ถูกโอนไปไหมสลิป mobile banking เห็นไหม โอนไปจริงเขาบอกเห็นไหม อ่ะดูนะคุณผู้ชมต้องช่วยกันเรียกร้องช่วยกันบอกต่อประกาศออกไปนะครับเขาบอกว่าโลกนี้มันอยู่ยากขึ้นทุกวันซวยตั้งแต่ต้นปีเลย นะซวยตั้งแต่ต้นปี แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไปแจ้งความแล้วว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากทางธนาคารรู้ไหมธนาคารบอกไงธนาคารบอกว่าเดี๋ยวก่อนรอสิบห้าวัน รอสิบห้าวันไม่รวมวันหยุดอะไรต่อมีอะไรด้วยนะถ้ามันติดวันหยุดก็อาจจะไปไกลกว่านั้นเห็นไหมฮะ หน่วยงานการทำงานอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันมันไม่ทันอ่ะ อย่าเรียกว่าทันใจนะมันไม่ทันผู้ร้ายเวลามันเกิดเหตุการณ์ร้ายๆขึ้นนะครับ แล้ว แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะอยู่ๆเนี่ยนะอ่ะเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ คือเงินเขาถูกโอนออกจากบัญชีตามจำนวนดังกล่าวเขายืนยันว่าเขาไม่ได้โอนนะ สองเขาบอกว่าปกติเวลาเงินออกทุกครั้งเนี่ยมันจะมีการบันทึกสลิปเข้าในเครื่องทุกครั้ง แต่จากการโอนครั้งนี้ไม่ได้มีข้อความแจ้งนะครับ นะมีการโอนออกไปจริงมีข้อความแจ้งแต่ไม่มีสลิปบันทึก เห็นไหมเขาก็เลยงงว่ามันเกิดอะไรขึ้น สามช่วงเวลาที่โอนออกอันนี้น่าสนใจนะเขาบอกว่า สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีเขายืนยันว่าเขาไม่ได้เล่นเขาไม่ได้จับมือถือแค่ชาร์จแบต นี่ไงประเด็นไงที่แค่ชาร์จแบตแล้ววางไว้ข้างๆซึ่งผมก็นั่งเล่นคอมอยู่ปกติไม่ได้ยุ่งอะไรกับมือถือโอ้โหน่ากลัวนะฮะ เขายืนยันว่าเขาอยู่คนเดียว ไม่มีใครอยู่ด้วยในเวลานั้น นะ นะ แล้วในวันนั้นก็ไม่ได้มีบุคคลใดโทรเข้ามาหรือว่าใครทักมาแปลกๆอย่างแน่นอน เขาไม่เคยไปโหลดแอปสรรพากรแอปแปลกๆอย่างแน่นอนและก็ไม่เคยกดเข้าลิงก์อะไรใดๆทั้งสิ้น เจ็ดเมื่อไปคุยกับทาง call center แม้แต่ตำรวจก็บอกเลยว่า โบ้ยกลับมาหาผมอย่างเดียวแล้วก็บอกว่าคุณนั่นแหละไปแอบกดลิงก์ไปทำแอปอะไรหรือเปล่าคุณคุณจำไม่ได้หรือเปล่าเห็นไหม นะ แกบอกอีกต่อนะฮะว่าผมได้แจ้งความให้ธนาคารเนี่ยตรวจสอบเช็คธุรกรรมและ statement ของปลายทางแล้วแต่ธนาคารแจ้งต้องใช้ระยะเวลาดำเนินการสิบห้าวัน ไม่รวมเสาร์อาทิตย์แล้วจะส่งให้ทางตำรวจดำเนินคดีต่อ นะ แกก็เลยบอกว่าณวันนี้ไม่รู้ชะตากรรมเลยนะครับว่าธนาคารจะรับผิดชอบหรือเปล่า หากใครมีคำแนะนำว่าจะสู้หรือจะรับมือกันยังไงเนี่ยช่วยแนะนำผมด้วยหรือท่านทนายเก่งๆผมอยากได้คำปรึกษาขอบคุณกำลังใจที่ส่งมาเออเป็นเคสตัวอย่าง อันนี้อันนี้หนักแล้วนะครับ หมายถึงว่าเราไม่ได้ทำอะไรเอามือถือวางไว้เฉยๆแล้วอยู่เงินก็โดนดูดไปไอ้ที่ผ่านมาเตือนใช่ไหมบอกประชาชนต้องระวังตัวเองใช่ไหมครับบอกว่าอย่าไปกดนั้นอย่าไปกดนี้อย่าไปทำนู่นทำนี่อันนี้เขาไม่ได้ทำ เพราะนั้น ข่าวแบบนี้มันเป็นภัยเป็นอันตรายต่อทุกคนช่วยกันส่งต่อแล้วก็แจ้งเตือนกันด้วยนะครับข่าวนี้ไม่ใช่ส่งต่อให้ให้ทุกคนระวังมันจะระวังยังไงกูก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว แต่เป็นการกดดัน ธนาคารต้องรับผิดชอบยังไงบ้างตำรวจไซเบอร์ตำรวจบ้าน ดี อี เอส หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะทำงานปราบโจรทันมันไหมว่ามันพัฒนาขึ้นตลอดเวลาแล้วข่าวเนี้ยทนายความเก่งๆจะเข้ามาจับเพื่อเข้าไปตรวจสอบเป็นอุทาหรณ์น่ากลัวนะครับ ตายสิครับเอามือถือวางชาร์จไว้เฉยๆแล้วโดนลดลดเงินโดนโอนออกไปเนี่ย แล้วจะให้ทำยังไงอีก นะคุณผู้ชมครับข่าวนี้ต้องช่วยกันเป็นปากเป็นเสียงออกไปครับ ผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับที่สนับสนุนสินค้าชุมชนรสชาติคุณภาพเยี่ยมจากยุคลนะครับวันนี้ผมมีสองผลิตภัณฑ์นะครับจากสองจังหวัดเลยนะครับอันนี้เป็นเกรดพรีเมียมเลยนะฮะอันนี้ก็คือหมูแผ่นนะจากนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมคุณผู้ชมครับโอ้โหแผ่นเนี่ยกรอบบางหอมอร่อยเป็นอย่างมากอันนี้หมูแผ่นนะฮะจากนครชัยศรีคุณผู้ชมครับเป็นชุมชนที่นั่นนะครับอันนี้ปลาสลิดก็ได้กินกันมาพักใหญ่แล้วนะฮะปลาสลิดทอดจากยุคลนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าเป็นหมูแผ่นนะครับชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับชุดละเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยกรัมพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับมันก็จะชัวร์มากนะครับเพราะว่าได้คุยกับทางทีมงานโดยตรงแล้วถ้าไม่เป็นอีกเข้าไปใน inbox หรือว่ากล่องข้อความก็ได้นะครับลิงก์ไลน์นั้นจะอยู่ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook หรือถ้าไม่รู้จริงๆก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาก่อนนะครับอันนี้เป็นหมูแผ่นนะฮะที่ผมไปกินมาแล้วผมชอบมากนะครับ ชุดละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมครับนะ ชุดละเก้าสิบเก้าบาทน้ำหนักหนึ่งร้อยกรัมนะครับเราจะแพ็คจัดส่งไปอย่างดีเพื่อลดการกระแทกให้ได้มากที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับอร่อยมากครับกินเนี่ยโอ้โหมันมันมันกรอบมันกระแทกแล้วมันก็ มันเหมือนกับละลายในลิ้นอ่ะเหมือนกับกินขนมขบเคี้ยวต่างๆแต่เป็นหมูแผ่น นะแล้วก็ได้คุณค่าทางอาหารแล้วก็ได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวของยุคลด้วยนะครับเนี่ยฮะหมูแผ่นนะหรือปลาสลิดอันนี้จากดอนเจดีเลยครับเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับปลาสลิดที่นั่นเพราะเนื้อมันจะนุ่มมันจะมีกลิ่นหอมนะไม่เหมือนปลาสลิดที่อื่นบางบ่อเขาก็ดีไปแบบนึงดอนเจดีสุพรรณบุรีเขาก็ดีอีกแบบนึงนะผมจะใช้ไซส์ปลาสลิดประมาณสามนิ้วเห็นไหมประมาณสามนิ้วผมนะอ้วนๆหน่อยนะครับถ้ามาตอนตากมาเนี่ยนะครับเอ่อเอ่อมันจะประมาณ แปด เก้า สิบตัวโลประมาณนี้นะแต่พอทอดปุ๊บน้ำหนักมันก็จะลงหน่อยนะครับสี่ตัวหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับทอดสดใหม่นะฮะตามออเดอร์เลยนะครับคุณผู้ชมสั่งมาอาทีมงานเตรียมปลาทอดส่งทอดส่งน้ำมันเปลี่ยนตลอดเวลานะครับเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ทานของใหม่เสมอนะฮะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้ามาครับใต้คอมเมนต์ไม่ว่าจะ Facebook หรือว่า YouTube นะหรือไม่ก็ Inbox ครับกล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลที่คุณผู้ชมดูข่าวอยู่ณขณะนี้ก็ได้ แหมเนี่ยปลามันจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ นะอันนี้เพิ่งทอดแล้วก็แพ็คแล้วก็มาถ่ายคลิปนะให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าเอ๊ะมันจะออกมาเป็นแบบไหน หากินยากหน่อยนะฮะถ้าเป็นคนแถวแถวโซนภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คนภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลสมุทรปราการสุพรรณบุรีเนี่ยเขาเขาค่อนข้างจะมีทานอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นภาคอื่นๆเนี่ย คือหาของที่คนตั้งใจทำมากนะผมเป็นนักข่าวไงนะเวลาทำก็ซีเรียสเหมือนกับศึกษาข้อมูลค้นคว้าในการทำข่าวนั่นแหละและที่สำคัญต้องเป็นของที่เรากินเองจริงๆนะฮะอันนี้ปลาสลิดจากดอนเจดีสุพรรณบุรีนะฮะหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทต่อหนึ่งแพ็ค อันนี้จากนครชัยศรีอิมพอร์ตฮะนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับหมูแผ่นจากชุมชนคุณผู้ชมดูสิโอ้ชุดละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับหรือจะสั่งสองชุดพร้อมกันเลยก็ยังได้คุณผู้ชมครับเนี่ยมีทั้งหมูแผ่นหนึ่งชุดเก้าสิบเก้านะครับ ปลาสลิดหนึ่งชุดหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับเพราะว่าค่าจัดส่งมันก็มันก็คิดตามของจริงนะฮะของทางเราจะใช้ของไปรษณีย์เป็นหลักนะเนี่ยครับ นี่เป็นสินค้าอันนี้เป็นตัวใหม่นะใครที่ยังไม่เคยทานเนี่ยลองไปทานดูนะครับเนี่ยฮะเป็นตัวใหม่ ปีนี้ผมก็กะว่าช่วงนี้ผมก็กะว่าเอาเอาขายประมาณเท่านี้ก่อนตามผลิตภัณฑ์ที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละนะครับเพราะว่าก็เยอะละนะผมก็ทำงานหลายอย่างเดี๋ยวจะไม่มีแรงทำงานอย่างอื่นซะก่อนนะครับนี่ฮะหมูแผ่นโอ้โหนะผมภูมิใจมากคือไปได้ไปที่กินแล้วโอ้โหว้าวเลยอะพอว้าวปุ๊บเออนะงั้นก็เอาไปไอเอาไปขายกับคุณผู้ชมได้กินนะครับได้สนับสนุนชาวบ้านชุมชนด้วยรายได้ส่วนหนึ่งผมก็มาทำทีมข่าวนะครับ นะเหลือตกอยู่ที่ผมไม่เท่าไหร่นะบางครั้งไม่เหลือซะด้วยซ้ำไปเพราะว่าก็ต้องเป็นค่าจ้างให้กับทีมงานแอดมินนะคนทำกับข้าวคนทำอะไรแบบเนี้ยนะมันก็เยอะอยู่ไม่ใช่น้อยๆนะครับนี่หมูแผ่นนะหมูแผ่นผมทำอาชีพสุจริตครับใครจะว่าใครจะดูถูกอะไรยังไงผมเนี่ยนะครับก็ช่างเขาเถอะนะผมไม่ได้ไปขายยาบ้าผมไม่ได้ไปค้าอาวุธปืนเถื่อนนะครับนะ ผมนี่ภูมิใจนะเพราะผมเป็นลูกหลานแม่ค้า เป็นผู้เป็นคนมาจนถึงทุกวันนี้ก็แม่ผมนั่นแหละส่งเสียนะครับ นะเป็นลูกหลานแม่ค้าเพราะฉะนั้นอาชีพค้าขายคืออาชีพของคุณแม่ผมที่ผมเคารพนะแล้วก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับหากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวปากเป็นเป็นปากเป็นเสียงแล้วก็เลือกแต่ของที่แน่นอนครับ สดใหม่มาให้กับคุณผู้ชมนะครับ หมูแผ่นครับ เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นน้ำหนักหนึ่งร้อยกรัมอร่อยมากกรอบมากถ้าคุณผู้ชมเคยกินที่ไหนแล้วเนี่ยรู้สึกว่าที่เคยกินมันอร่อยเนี่ยนะลองตัวนี้ดูนะลองตัวนี้ดูนะคือมันได้ทั้งความอร่อยคุณภาพความจริงจังความซีเรียสสนับสนุนผลิตภัณฑ์จากชาวบ้านตอนนี้ทุนใหญ่ปลาใหญ่จะกินปลาเล็กกันหมดแล้วนะ แล้วก็ได้เงินมาหล่อเลี้ยงองค์กรข่าวเล็กๆเป็นปากเป็นเสียงของชาวบ้านกล้าพูดกล้านำเสนอนะแล้วก็สามารถจ้างงานในชุมชนก็สามารถสนับสนุนผลิตภัณฑ์สินค้าของยุคลได้นะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือ ในกล่องข้อความครับ inbox ก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้าไปได้เอาชัวร์สุดครับด้านล่างคอมเมนต์ครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปในลิงก์ไลน์สั่งซื้อในนั้นได้เลยนะครับจะได้พูดคุยกับทางทีมงานไม่ว่าจะทาง Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่นะครับอันนี้เก้าสิบเก้าเท่านั้นนะครับ ส่วนอันนี้ อันนี้ก็หนึ่งร้อยหกสิบเก้า จากดอนเจดีสุพรรณบุรีเดี๋ยวอัดคลิปเสร็จก็ว่าจะจัดแล้วเนี่ยนะครับ <laughs> ก็ว่าจะจัดแล้วนะครับก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับที่รักแล้วก็ที่เอ็นดูที่สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดแม้ว่าจะโดนดูถูกเหยียดหยามอย่างไรก็ตามแต่แต่ว่าการทำองค์กรข่าวนะครับมันก็ต้องมีลูกน้องมีทีมงานมีค่ารถมีค่ารามีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆมากมายนะครับผมในฐานะที่เป็นหัวหน้าเป็นผู้นำองค์กรนะครับก็ต้องรับผิดชอบหนักสุดก็คือต้องหาเงินเข้าอะนะก็ได้คุณผู้ชมนี่แหละครับคอยสนับสนุนผมก็ไม่รับบริจาคนะเออลืมบอกไป ไม่รับบริจาคใครจะเอาเงินเอาทองมาให้เนี่ยไม่เอานะครับผมขายของผมยืนอยู่ด้วยลำแข้งผมจะดีกว่าก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดไล่ตั้งแต่แหนมมาแล้วตั้งแต่เปิดตัวนะจนได้รับความนิยมสูงที่สุดณขณะนี้และผมจะทำให้ดีที่สุดไม่ทำให้ผิดหวังกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ